วันนี้ต้อมกระชดาวมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและอยู่กับช่างเทินวันเพ็ญครับ เดินทางมาเยี่ยมเราที่จังหวัดเชียงใหม่ กับเพื่อนพี่เทินใครนะช่างเลยนะ
อะไรนะครับ
พี่อะไรนะ
อันนั้นทนครับทน
พี่พี่พลใช่ไหม
ทนทนทน
พี่ทนอ่าโอเคครับช่างเทินวันเพ็ญกับพี่ทนวันนี้เขาบอกว่าคันจังเลยอยากจะไปข้างบนอ่ะเห็นไหม ข้างบนอ่ะแต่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 ธรรมดาไม่ไปละเพราะว่าจิรวัฒน์บอกว่าจะจิรวัฒน์จะพาไปสันคมมีดครับสันคมมีด
ได้ได้ไม่เอาเลยครับ
จัดให้ครับสันคมมีดไปลุย สันคมมีด รับชมครับสันคมมีดครับ คันแรก พี่ทนครับพี่ทนพี่ทนช่างทน ช่างทนผ่านช่างทนผ่าน ต่อไปครับ ช่างเทิน มารับชมคันต่อไปครับใครจะขึ้นมาครับ สันคมมีด ช่างเทิน ช่างเทินผ่าน ปิดท้ายด้วยเจี๊ยบว่าล้างน้ำครับ เจี๊ยบว่าล้างน้ำ ปิดท้ายครับ แรงเหลือๆ โอเคหนึ่งเนื้อครับผมสันคมมีดครับ การสตาร์ทเครื่องครับ ช่างเทินกับสันคมมีด ขึ้นไปครับ
ทางสวยดีครับ
เนินดันแห่งสันคมมีดครับ ช่างเทินขึ้นมาแล้ว เหลือพี่ผมอีกคนหนึ่ง ทำไมพี่ นี่ไหม ปล่อยให้แกไปก่อนใช่ไหม
ใช่ฮะอ่อยก่อนนะ
ปล่อยก่อนให้เราหายเหนื่อยชิวเหนื่อยชิบหาย มาพี่โดนพร้อมครับ หลังจากที่นั่งหายใจไปประมาณสิบนาที พร้อมจะขึ้นไปพิชิตแล้วครับ ไปเดี๋ยวเขาจะได้ไม่รู้ว่าพี่ที่มาสันคมมีดกับผม วันนี้ใช้รถ ที เค ดี นะครับ สตาร์ทเครื่องพี่ เปิดรอบใส่ไปเลยพี่ พี่โดนครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งปล่อยเข้าสูงๆ ไป ไม่ต้องอมคลัตช์ ไม่ต้องอมคลัตช์ไม่ ฮะ
หมดเลย
เฮ้ยว่าไปอย่าอมคลัตช์ดิ
ผมไม่ได้อมผมปล่อยหมดเลย
ฮะ ยังไง เข้าไปดิ ได้ไง นั่นกระทุ้งขึ้นไปกระทุ้งขึ้นไป รถออกตั้งแรงอ่ะ ร้อยสี่สิบ จี ที เค ดี นะครับรถผมเอง ยก มาแล้วเด็ดครับผมสองที่ซุปเปอร์คัพครับ เด็ดสองที่ซุปเปอร์คัพ ที เค ดี <laughs> เป็นไงมันจวดๆที่มาคันนี้ ฮะ
สองจังหวะมันมันดิ
จวดๆไหมเอ้ย ที เค ดี ครับสองที มันมัน
ในคลิปผมเห็นแล้วตรงเนี้ย
เออเราเรามาเรามาถึงแล้วครับเรามาถึงแล้ว วู้
ต้องเอา เอ็กซ์ แอล อาร์ มาพี่ว่าดี